หนึ่ง Carrera รุ่นใหม่ รถสปอร์ต iconic ที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ ด้วยดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว และสมรรถนะที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ หก สูบ เทอร์โบคู่ ขนาดความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ได้รับการติดตั้ง ปรับปรุง ด้วยเครื่องยนต์ จี ที เอส และสามารถให้ความเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้เพียงระยะเวลา สี่จุดหนึ่ง วินาที สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S Carrera รุ่นใหม่คันนี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาทค่ะ
Spyder อาร์ เอส ขีดสุดแห่งยนตรกรรมสปอร์ต roadster เครื่องยนต์วางกลาง มาพร้อมสมรรถนะอันน่าทึ่ง ด้วยขุมพลัง หก สูบนอน สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด ห้าร้อย แรงม้า พร้อมแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะเวลาเพียง สามจุดสี่ วินาที มาพร้อมหลังคาเปิดประทุนน้ำหนักเบา สัมผัสประสบการณ์ขับขี่สุดเร้าใจ เสริมด้วยช่วงล่างที่แม่นยำ และโครงสร้างตัวถังที่เบาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ กิโลกรัม มาในราคาเริ่มต้นที่ สิบหกจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ
เจ็ดหนึ่งแปด Cayman Style Edition ที่สุดของรถสปอร์ตเครื่องยนต์วางกลาง กับการผสมผสานระหว่างความสนุกสนานในการขับขี่ และการใช้งานในชีวิตประจำวัน มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ สี่ สูบ เทอร์โบ ขนาดความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ได้รับการติดตั้ง และให้ความเร็ว และให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียง สี่จุดเก้า วินาที ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทค่ะ และลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านพบกับ Porsche Panamera ค่ะ
Porsche Panamera โฟร์ Hybrid ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท และ Porsche Panamera โฟร์ Hybrid Executive ราคาเริ่มต้นที่ แปดจุดสี่เก้า ล้านบาทค่ะ และในลำดับถัดไปขอเชิญ
สาม ในสี Arctic Grey ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาไว้มากที่สุดเท่าที่เคยผลิตมา โดยขุมพลังเครื่องยนต์ หก สูบนอนขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสิบ แรงม้า เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม มาพร้อมชุดแต่งเสริมสมรรถนะ Multi Performance Kit สปอยเลอร์ขนาดใหญ่ขึ้น เสริมประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ชุดแต่งนี้ยังรวมถึงระบบกันสะเทือนแบบ Coilover สี่ทิศทาง ที่พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษ พิสูจน์ความยาก
จี ที คือที่สุดแห่งยนตรกรรมสปอร์ต เอส ยู วี ที่แรงที่สุดในตระกูลคาเยน ด้วยขุมพลัง วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด หกร้อยห้าสิบเก้า แรงม้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะเวลาเพียง สามจุดสาม วินาที สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมระบบช่วงล่าง และระบบส่งกำลังที่ได้รับการปรับแต่งมาเป็นพิเศษ สำหรับ Cayenne Turbo จี ที มาในราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทค่ะ
เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มมาก
เอ็ม Tank เจ็ดร้อย High โฟร์ ที เอส ยู วี สายออฟโรดระดับพรีเมียม ดีไซน์ภายนอกดุดันด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว และสปอยเลอร์สุดเท่ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของ Tank เจ็ดร้อย ขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดด้วยเครื่องยนต์เบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังสูงสุด ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง ห้า วินาที แท้ง เจ็ดร้อย มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด และ Driving Mode สิบสอง รูปแบบ ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองไปจนถึงการผจญภัยสุดเอ็กซ์ตรีม ดีไซน์ภายในของแท้ง เจ็ดร้อย ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่ง Brother Nappa ที่รองรับสรีระ พร้อมระบบระบายอากาศที่ปรับได้ สาม ระดับ สุนทรียภาพตลอดการเดินทางด้วยเครื่องเสียง Harman Kardon ทำงานร่วมกับลำโพง สิบหก ตัว และระบบเก็บเสียงประสิทธิภาพสูง แท้ง เจ็ดร้อย High โฟร์ ที ที่สุดของรถยนต์ออฟโรดระดับพรีเมียม
ทางด้าน